สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่เหมือนจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อินเทอร์เน็ตกับคลาวด์เรามีเอกสารบทที่ 3 อยู่ในมือ มาลองเจาะลึกกันดู ว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นผิวเผินบ้างไหม
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องใกล้ตัวมาก ๆ นะคะ ตั้งแต่ไลน์ที่เราคุยกันทุกวัน หรือพวก Shopee Lazada ที่ซื้อของกัน อินเทอร์เน็ตนี่จริง ๆ คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ เชื่อมกันทั่วโลก
เห็นว่าเริ่มจากโครงการทหารนะครับ
ใช่ค่ะ มาจากโปรเจกต์ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ แต่จุดที่น่าสนใจคือมันเป็นระบบแบบเขาเรียกว่า decentralized นะคะ คือไม่มีใครคุมทั้งหมด
อ๋อ กระจายศูนย์
ใช่ค่ะ มันเลยยืดหยุ่นมาก แล้วก็เติบโตเร็ว ตอนนี้คนใช้ทั่วโลกนี่ โอ้โห 5,000 กว่าล้านคนแล้วค่ะ
โอ้โห เยอะมากครับ ทีนี้ผมสงสัยนิดนึงครับ เวลาเราเข้าเว็บเนี่ย อย่างพิมพ์ google.com ปุ๊บ มันรู้ได้ไงว่าต้องไปที่ไหน ในเอกสารพูดถึง client server IP address DNS มันทำงานด้วยกันยังไงครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มือถือหรือคอมเราเนี่ยเป็น client หรือลูกค้า พอเราอยากได้ข้อมูลเว็บเช่น อยากดู TikTok คลิปหนึ่ง เราก็ส่งคำขอไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ TikTok ค่ะ
เหมือนเราไปสั่งกาแฟที่ร้าน แล้วบาริสต้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ทำให้เรา
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้คอมพิวเตอร์มันคุยกันด้วยตัวเลขที่เรียกว่า IP address นะคะ เหมือนเลขที่บ้านเลย
แต่เราจำชื่อเว็บง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คนเราจำ www.google.com ง่ายกว่าจำชุดตัวเลขยาวๆ เนาะ เจ้า DNS หรือ Domain Name System เนี่ย ก็เลยทำหน้าที่เหมือนสมุดโทรศัพท์ แปลงชื่อเว็บที่เราพิมพ์ ให้เป็นเลข IP ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ
อ๋อ เข้าใจละครับ แล้วข้อมูลที่ส่งไปมาล่ะครับ มันวิ่งกันยังไง
ข้อมูลจะถูกซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ เรียกว่าแพ็กเกจแล้วก็ส่งผ่านกฎเกณฑ์ที่ชื่อ TCP/IP เหมือนเราส่งจดหมายหลาย ๆ ซองแยกกันไป แต่ไปถึงปลายทางเดียวกัน
โห มันต้องมีเส้นทางวิ่งของมันด้วยสิครับ ไอ้แพ็กเกจพวกนี้
แน่นอนค่ะ ต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงมาก ตั้งแต่สายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่ลากใต้ทะเล เชื่อมไทยกับต่างประเทศ
ที่เคยได้ยินว่าฉลามกัดขาดนั่นเหรอครับ
ฮ่าฮ่าก็อาจจะมีบ้างค่ะ แต่หลักๆ คือมันสำคัญมาก แล้วก็มีพวกดาวเทียมอย่าง Starlink ที่ช่วยพื้นที่ไกล ๆ ที่สายไปไม่ถึง มีศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ใหญ่ ๆ ที่เก็บเซิร์ฟเวอร์พวก Google Facebook Lazada อะไรพวกนี้
อืม แล้วก็เสาสัญญาณมือถือที่เราเห็นเห็นกัน
ใช่ค่ะ เสา 4G 5G ของ AIS True นั่นก็เป็นส่วนสำคัญที่กระจายสัญญาณมาถึงเรา
ซึ่งการจะเชื่อมต่อทั้งหมดนี่ เราต้องมี ISP หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตก่อนใช่ไหมครับ อย่าง True AIS NT
ถูกต้องค่ะ ISP เป็นเหมือนประตูให้เราเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ต
แล้วความเร็วเน็ตล่ะครับ ที่เราเห็นขายกัน Mbps เยอะๆ กับพวก Wi-Fi ที่มีหลายเลข 2.4 GHz 5 GHz Wi-Fi 6 7 มันต่างกันยังไงบ้างครับในแง่การใช้งาน
ความเร็วหรือ bandwidth เนี่ย นึกภาพเหมือนขนาดท่อน้ำค่ะ ท่อใหญ่น้ำก็ไหลได้เยอะเร็ว ส่วน Wi-Fi แต่ละแบบก็ต่างกันเรื่องความเร็ว ระยะสัญญาณ แล้วก็การรองรับอุปกรณ์เยอะๆ พร้อมกัน อย่าง 5 GHz จะเร็วกว่า 2.4 GHz แต่สัญญาณอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่า
อ๋อ
ส่วน Wi-Fi 6 หรือ 7 รุ่นใหม่ๆ ก็จะเร็วกว่าเดิม แล้วก็จัดการกับอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นในบ้านได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีสัญญาณมือถือ 4G 5G ที่สะดวกเวลาอยู่นอกบ้าน
ถ้าอยากปลอดภัยขึ้นหรือเข้าเว็บนอกบางทีก็ใช้ VPN ช่วยได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ VPN ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ทีนี้มาเรื่องการหาข้อมูลบ้าง เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่เข้าเว็บตรงๆ หรือ Google แล้วเนาะ
ใช่เลยค่ะ วิธีเยอะขึ้นมาก นอกจาก Google ที่เราอาจจะใช้เทคนิคใส่เครื่องหมายคำพูด หรือขีดเพื่อช่วยให้เจาะจงขึ้น เดี๋ยวนี้มี AI หรือแชทบอทอย่าง ChatGPT Gemini ที่เราคุยโต้ตอบถามคำถามได้เลย
เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัว
ประมาณนั้นค่ะ หรือหาจากชุมชนออนไลน์ก็ได้ อย่างในพันทิปอ่านรีวิว หรือตามแฮชแท็กในโซเชียลเช่นแฮชแท็กเที่ยวไทย อะไรแบบนี้
แต่ไม่ว่าจะหาจากไหน ก็ต้องเช็คความน่าเชื่อถือก่อนเสมอเนาะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าข้อมูลจะมาจากไหน ต้องดูแหล่งที่มา ต้องคิดวิเคราะห์ตามเสมอ
ชักผม อินเทอร์เน็ตนี่ประโยชน์เยอะจริง ๆ นะครับ ทั้งเรียนออนไลน์ เดี๋ยวนี้มีฟรีเยอะแยะเลย BIU MOOC Coursera
ใช่ค่ะ เรื่องเรียนรู้นี่เปิดกว้างมาก
ใช้สื่อสาร Line Zoom ประชุมงานก็ได้ ทำงานหาเงินก็ยังได้ พวก Fastwork หรือขายของใน Shopee Lazada
ความบันเทิงก็เพียบ Netflix YouTube TikTok
มันช่วยลดช่องว่างให้คนไกลๆ เข้าถึงโอกาสได้เยอะเลย
จริงค่ะ แต่ข้อควรระวังก็มีไม่น้อยเลยนะคะ อย่างที่คุยกันเรื่องข้อมูลลวง ลิงก์ปลอมหรือ phishing ที่หลอกเอาข้อมูลส่วนตัว
พวกมิจฉาชีพในแชทหรือหลอกให้ทำงานออนไลน์ปลอมๆเนี่ยก็เยอะมาก
ใช่ค่ะ ต้องระวังมาก ๆ เลย แล้วก็เรื่อง Wi-Fi สาธารณะฟรีเนี่ย บางทีมันไม่ปลอดภัยนะคะ ข้อมูลอาจจะรั่วได้
อืม อันนี้น่ากลัว
อีกเรื่องก็คือการเสพติดความบันเทิง หรือติดโซเชียล จนมันกระทบชีวิตด้านอื่น เสียสมดุลไป
ต้องรู้เท่าทันตัวเองด้วยเนาะ
การใช้งานอย่างพอดีมีสติสำคัญมาก
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็เป็นเหมือนฐานรากให้กับ Cloud Computing ใช่ไหมครับ ที่เราใช้ Google Drive Microsoft 365 กันอยู่ทุกวัน
ถูกต้องเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตคือทางเชื่อมไปสู่คลาวด์
มันต่างจากเมื่อก่อนยังไงนะครับ ที่เอกสารเรียกว่า on-premise
อ๋อ On-premise คือการที่เราต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองค่ะ ต้องซื้อเอง ดูแลเอง อัปเกรดเอง อยู่ในบริษัทเราเลย แต่ Cloud Computing เนี่ย คือเราไปเช่าใช้ทรัพยากรของผู้ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ตแทน
ข้อดีคืออะไรครับการเช่าใช้แบบนี้
หลักๆ คือยืดหยุ่นค่ะ อยากใช้แค่ไหนก็จ่ายแค่นั้น เพิ่มลดได้ตามต้องการ ไม่ต้องลงทุนก้อนใหญ่ทีเดียว แล้วก็เข้าถึงข้อมูลหรือโปรแกรมได้จากทุกที่ที่มีเน็ต
มันมีบริการหลายแบบด้วยใช่ไหมครับ SaaS PaaS IaaS
ใช่ค่ะ แบบที่เราคุ้นเคยสุดคือ SaaS หรือ Software as a Service ก็คือใช้ซอฟต์แวร์เขาเลย อย่าง Gmail Google Docs ส่วน PaaS หรือ Platform as a Service เหมาะกับคนพัฒนาแอป มีเครื่องมือให้ และ IaaS หรือ Infrastructure as a Service คือเช่าโครงสร้างพื้นฐานเลย เช่น เช่าเซิร์ฟเวอร์เสมือน อย่าง GDDC ที่เป็นคลาวด์กลางภาครัฐ ก็เป็น IaaS รูปแบบหนึ่งค่ะ
อ๋อครับครับ มีตัวอย่างแอปคลาวด์อื่น ๆ ที่เราใช้ไปบ่อยอีกไหมครับ นอกจากพวก Google Drive Dropbox OneDrive อะไรพวกนี้
มีเยอะเลยค่ะ อย่างแอปทำเอกสาร Google Docs Word Online หรือทำ Spreadsheet Google Sheets Excel Online ทำ Presentation ก็ Google Slides PowerPoint Online แต่งรูปออนไลน์ง่ายๆ ก็ Pixlr X Canva ก็ใช่
อ๋อ Canva นี่ก็คลาวด์เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย ไม่ต้องลงโปรแกรมหนักๆ ในเครื่อง อีเมลอย่าง Gmail Outlook หรือปฏิทินนัดหมาย Google Calendar Outlook Calendar ก็เป็นบริการคลาวด์ทั้งนั้นเลยค่ะ
โห จริง ๆ แล้วชีวิตประจำวันเรานี่ผูกกับคลาวด์เยอะมาก โดยมีอินเทอร์เน็ตเป็นตัวกลางนี่เอง
ใช่เลยค่ะ ขาดอินเทอร์เน็ตไปนี่บริการคลาวด์ส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่ได้เลย
สรุปแล้ว อินเทอร์เน็ตกับคลาวด์นี่ถึงจะดูซับซ้อน แต่ก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแล้วก็ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะครับ การเข้าใจว่ามันทำงานยังไง เชื่อมต่อแบบไหน หาข้อมูลยังไงให้ปลอดภัย แล้วมันเกี่ยวกับคลาวด์ยังไงเนี่ย ก็ช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ขึ้นจริง ๆ
ใช่ค่ะ พอเข้าใจพื้นฐานแล้ว เราก็จะใช้งานมันอย่างมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ระวังภัยต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วย แต่ก็มีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ จากเรื่องทั้งหมดนี้ คือในเมื่อทุกวันนี้ชีวิตเราผูกกับอินเทอร์เน็ตและคลาวด์มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลส่วนตัวความคิดความชอบของเรา มันถูกบันทึก ถูกวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาบนแพลตฟอร์มต่างๆ เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่า ตัวตนดิจิทัลของเราที่แสดงออกไป หรือที่คนอื่นเห็นเนี่ย มันสะท้อนตัวตนจริง ๆ ของเรา หรือว่ามันเป็นแค่ภาพที่อัลกอริทึมหรือแพลตฟอร์มเขาอยากให้เราเห็น หรืออยากให้คนอื่นเห็นเกี่ยวกับเรากันแน่
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ครับ